ก่อนงานฉาบจะเข้านะคะ วันนี้ค่ะเดียก็จะต้องมาตรวจก่อนนะคะว่าการเดินระบบไฟถูกต้องไหมนะคะ ก็นี่เลยจะมาไล่ตามแต่ละห้องแต่ละจุดนะคะ ที่เดียได้วางผังไฟไว้นะคะ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างฉาบเข้าก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวตรวจก่อนแต่ละห้องอันนี้แอร์ได้ค่ะ มาตรวจงานไฟนะคะอันนี้ก็ไฟกิ่งลงรถ อ๋อโอเคค่ะ ห้องน้ำที่ทำน้ำอุ่น โอเคค่ะทุกห้องเอ่ออย่าลืมแอร์นะ สวิตช์ถูกต้องนะคะน้องนะ แล้วแล้วสวิตช์ด้านนอกล่ะคะ อ๋อรวบตรงนี้นะโอเคจ้าโอเคแอร์มีแล้วนะคะ ดูว่าตกหล่นไหมจะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างฉาบเข้าอันนี้สวิตช์ด้านนอกนะคะ เนาะถูกต้องนะคะน้องนะ ได้ค่ะตู้ไฟ นะไว้ตรงนี้โอเคค่ะอ่ะนี่ตัวเองลืมแอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าเพิ่มนะคะอย่าลืมนะเลยอีกจุดหนึ่งนะก็คือแอร์ตรงนี้นะยังไม่ได้ผ่านะ แล้วก็หน้าโรงรถนะคะตรงกลาง center นะคะอีกจุดหนึ่ง บ้านทุกหลังนะคะเดียดูแลให้นะคะแล้วก็ทุกหลังค่ะเดียก็จะตรวจแบบนี้เลยนะคะก่อนที่จะไปงานต่อๆไปว่าอะไรตรงไหนยังไม่ได้ได้ตามที่ต้องการไหมได้ตามแบบไหมนะคะซึ่งเราจะเข้มงวดเปรียบเสมือนแบบเป็นบ้านของตัวเองเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจให้เราดูแลค่ะ